สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นช่วงของทักษาพารวยค่ะ รวยไม่รวยก็รู้ไปนะคะ ไม่เคยหลุดรอบนึงนี่คุยสักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ ๆ ที่เพิ่งเข้ามา อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ชมรมโหราโพธิญาณเป็นอาจารย์สอนด้วยวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐาน ลายมือโงเห้งโหราศาสตร์ไทยไพ่ออราเคิลหรืออื่นๆ อีกมากมาย <laughs> นะคะ แต่ว่าวิชาที่แบบสุดท็อปฮิต ดังสนั่นลั่นบ้านลั่นเมืองเลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นชื่อช่องรายการของเราก็คือบ้านดาวนำโชคนั่นเองทำไมถึงใช้ชื่อนี้ เพราะว่าอาจารย์ใช้ชื่อนี้มานานถึงตั้งแต่ ยังไม่ได้เคยอัดรายการนะคะก็สอนอยู่ที่ชมรม อาสมเจษฎาเนาะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณหวยก็บอกได้เลยปังปังปังสุดๆปังไม่รู้จะปังไปถึงไหนแล้วล่ะนะคะ ประมาณนั้น ล่าสุดของการสอนครั้งนั้นน่ะสูงสุดของที่อาจารย์เคยสอนเลยคือ54คนนะคะแล้วก็ปังอะค่ะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็รวยกันเนาะนะคะแล้วก็จากวันนั้นมาถึงวันนี้มันมีการสะสม ประสบการณ์สะสมจากความรู้ความสามารถตัวเองเข้ามาผนวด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 จนอัดแน่นนะคะจนอาจารย์ถูกหวยทุกงวดเลยอันนี้ต้องพูดเลยจริงๆนะคะไม่ได้โกหก อยากรวยก็มา มะมามะนะคะประมาณนี้อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ให้ตัวเลขมันกระชับแล้ว VP มีไว้เพื่ออะไรคะเนาะอันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะก็เข้าใจทุกคนเนอะอยากได้ตัวเลขน้อยๆเช่นวันนี้อาจารย์ให้มาเลย3ตัวชุดเดียวพอไม่โลภเนอะนั่นแหละโลภ <laughs> นะคะอาจารย์รู้นะไม่ต้องมาขออาจารย์เราไปเข้าแถวเลยเข้าแถวรอเลยจะแจกให้คนละล้านเลยจริงๆให้ตายสิโรบินนะมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะถ้ารู้ว่าเล่นไปเลยตัวละหมื่น นะคะกระจายความเสี่ยงออกไปเจ้าละหมื่นเจ้าละหมื่นเจ้าละหมื่นเนาะโอ้โหไม่รวยมันรู้ไปกี่สิบล้านนะคะพูดไม่ได้เนาะทำไม่ได้อาจารย์ทำไม่เป็นเนาะได้แต่คิดว่าประมาณว่า คาดว่าน่าจะมาตัวนี้ ความกระชั้นชิดของมันเข้ามาต่างหากเนาะก็ต้องขอดีใจกับกลุ่มของ VP ด้วยละกันรอบนี้ถูกเต็มๆค่ะทั้ง3ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะก็คือไปเข้าในกลุ่มของเลข6เดี๋ยวอาจารย์อธิบายอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็79เนาะว่าแล้วโชว์เลยดีกว่านะคะในส่วนของเลขดับล่างนะคะงวดที่แล้วออก79เรามาสแกนดูกันตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นี่ไม่มีแต่ว่าเอาอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ เลขดับบนค่ะงวดนี้ออก03เรามาดูกันว่ามีไหมตุ๊ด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 อุ้ย ทำงานทำงานอย่าดื้อ มันหลุดนี่นะ ให้ทำยังไงแล้ว ตูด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  ตูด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  เนาะประมาณนี้นะคะ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวขอแตะก่อนนะเดี๋ยวมันจะหลุด แป๊บเดียว โอเคนะ เดี๋ยวแม่ดุหนู โอเค นะคะเพื่อแสดงว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะประมาณนี้เนาะต่อไปค่ะ ทักษะไม่ใช่ ทักษะราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะอยู่ในราศีเมษก็คือเลข9779นั่นเองนะจ๊ะส่วน อันนี้ก่อน เลขเด็ดตาทิพย์นะคะเดิมมันเป็นตัวนี้ นะคะก็คือ786นะคะอาจารย์ไม่ได้มุเนาะกลับไปดูย้อนคลิปดูได้นะคะไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเนาะเลขเด่นของอาจารย์มีเพียงแค่3ตัวไม่ได้มี10ตัวอย่างที่ท่านว่านะคะอ่านออกไหมเนี่ยวินก็คือเลขที่เอาไปจับคู่นั่นเองนะคะบางท่านก็ไม่ทราบเนาะนะก็ วันนี้อาจารย์แล้วอาจารย์ก็พูดอยู่นะคะว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะเหตุผลปัจจัยเพราะว่าความน่าจะเป็น6และ9มันสูงเนื่องจากดาวเกตหรือเลข9เนี่ยมันย้ายราศีมาส่งอิทธิพล8กับ9รวมตัวกันจากต่อเมื่อก่อนจะแบ่งครึ่งนะคะ8ไปทาง9ไปทางแต่พอราศี9กับ8มารวมกันอาจารย์ขอพูดภาษาชาวบ้านละกันเนาะถ้าพูดภาษาศัพท์โหนเดี๋ยวงงกันอีกนะคะ8กับ9มารวมตัวกันมันเลยส่งผลอิทธิพลอย่างรุนแรงนะคะไม่เชื่อท่านลองดูสิไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ฮานอยลาวโอ้โหสะบัดค่ะสะบัดเนาะเมื่อวานอาจารย์ก็เสียดาย ว่าแล้วก็ยังรู้สึกเสียดาย ไม่รู้ลืมเล่นได้ยังไงว่าจะเล่น519เต็มเต็มเลย3ตัวบน เฮ้ยเสียดายจัง <laughs> นะวาสนามีน้อย มีน้อยนะคะก็เลยลืมเล่นว่าจะเล่นนั่นแหละจะกดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงอีกคำว่าแป๊บเนี่ยเสียหายหลายล้านหลายร้อยล้านเลย เนาะตีตัวเองเลยนิสัยไม่ดีชอบลืมว่าจะเล่นพอนึกขึ้นได้เอ้าหมดเวลา นะคะก็เลยไม่ได้เล่น <laughs> เนาะพูดได้สิก็แล้วแต่จะเชื่อก็ไม่เชื่อไม่ได้ว่า นะคะก็อาจารย์ก็ขออนุญาตกลับเลขละกันเพื่อจะได้ทำการปฏิสนธิกันได้ง่ายขึ้น <laughs> ปฏิสัมพันธ์กันแม่ นะคะ7อะไร79อาจารย์พูดอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เชื่อเหรอกลับขอคิดไปดูนะคะประมาณนั้นและอาจารย์พูดอยู่เสมอนะคะว่า ระวังนะหวยสัญจรมีอยู่3ข้อข้อแรก เบิ้ลข้อ2หามข้อ3เลขเก่ากลับมาไปฟังคลิปได้เลยว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่นะคะและกลับมาไหมกลับมาอย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าหวยมึงออกเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์630เอ้ยไม่ใช่063นั่นไปละ063แต่งวดนี้ออก603เห็นไหมกลับเป๊ะ <laughs> นะคะกลัวจะโดนด่าก็ เลี่ยงนิดนึงจาก063เป็น603นั่นไงนะแต่พลาดไหมไม่พลาดเลยเนาะนะคะและ3ตัวล่างค่ะนะคะก็คือ975 3ตัวล่างอีกชุดหนึ่งค่ะ382 2ตัวล่างค่ะ79แบบนี้ค่ะเนาะแล้วก็ด้วยสัตว์จริงก็คือจริงๆอาจารย์จะใส่0แทน2แล้วล่ะแต่ว่า ด้วยความลังเลใจมันก็ความเป็นสูงมันความเป็นศูนย์มันก็มีไม่ใช่มันไม่มีแต่รักสองมากกว่าไง เนาะก็ฉันรักเขาอะ <laughs> ทำทุกอย่างเพื่อเขาเสมอเลย รู้ไหมเนี่ย <laughs> เดือดร้อนเลยเห็นไหม <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะแต่ไม่เป็นไรก็ถูกเหมือนเดิมนะโอเคขออนุญาตวางละนะคะต่อไปค่ะ สูตร1นะคะสูตร1ของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1ปัญหาไม่นับเพราะอะไรเอาไม่อยู่นะคะสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้วันมามาจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ใช้ได้เฉพาะหวยไทยใช่ไหมไม่ใช่ได้ทุกหวยเป็น guideline แค่คุณรู้ ว่าตัวไหนเด่นคุณดูตัวนั้นเลยรู้แค่เพียงตัวเดียวนะคะอย่างวันนี้กลุ่ม VIP อาจารย์เน้นไปเลยค่ะ6นี่ อวดความสามารถเดี๋ยวปะ อย่าทำหนูนะ เนาะ6ลากลงมาค่ะ630นี่630เป๊ะ <laughs> ไม่มีพลาด <laughs> เห็นไหมเนาะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ ในกลุ่มของ VP ก็ถูก79เต็มๆนะคะเล่นไม่เล่นเรื่องของท่านนะคะโอเค ต่อไปค่ะ สำหรับท่านที่จะเข้า VP ของอาจารย์ต่ายนะคะตอนนี้ก็ จัดโปรให้อยู่นะคะเพราะว่ามีคนมาขอบอกว่าอาจารย์ขอถึงสงกรานต์ได้ไหมหาเงินไม่ทันเดี๋ยวสงกรานต์ท่านก็เลยอีกแหละไม่มีเงินกลับบ้านขอเอาเงินกลับบ้านก่อน <laughs> คอยดูเถอะ <laughs> เนาะอ่ะไม่เป็นไรค่ะว่ากันไปเนาะหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีเนาะเมื่อท่านสวดมนต์แล้วหมั่นสวดมนต์บ่อยๆนะคะตัวเลขมันจะขึ้นและคุณเอาตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคได้นะคะและให้คุณให้อิทธิพลคุณอย่างมากมายเลยเนาะหนึ่งเส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะสำหรับ3เส้นมันก็ยังขัดอยู่เลยนะแต่ยังดีขึ้นเยอะนะสำหรับท่านเป็นห่วงนะขอบคุณมากๆนะคะ3เส้นคุณจะได้ VP ของอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะปีหยกน้ำผึ้งนะคะเป็นตัวผู้กับตัวเมียเน้นรักนี่ปีเสียเน้นรัก <laughs> นะคะก็จะมีเรื่องของความรักความอุ่นแล้วก็หยกน้ำผึ้งหมายถึงเรื่องของเงินทองการเงินที่หมุนเวียนนะคะประมาณนั้นแล้วก็ พี่ถูกหวย <laughs> นะคะอาจารย์จะแถมไพไลท์ให้เป็นด้วย1เม็ดเป็นหินเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซับดูดเงินดูดทองดูดจ้วบจ้วบจ้วบเลยนะคะประมาณนี้นะคะ3เส้นจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย15 งวดได้ส่วนลด 50% ได้สูตร1และสูตร2ฟรีค่ะนะจ๊ะซีบอกให้เนาะนะคะแล้วก็ปฏิทินเลขเด็ดแต่ที่ของอาจารย์ต่ายตอนนี้ปกติคือ 2,999 ลดเหลือ 2,500 บาทท่านอยากได้ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยคุณจะได้คุณสมบัติแบบนี้เลยค่ะ97นะคะ6ย้ำ3แบบนี้เป็น เต็มๆนะคะประมาณนี้เนาะนะคะสามารถทักเข้ามาที่เบอร์นี้ค่ะ 0815915987 0815915987 นะคะทักเข้ามาว่าถ้าอยากเข้า VP พิมพ์ว่าขอดูรูปถ้าอยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์ว่าสั่งปฏิทินถ้าอยากจะร่วมทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญนะคะ จัดให้ <laughs> อยากจะให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงชะตาจัดให้นะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะ ในส่วนของทักษาพารวยก่อนเลยละกันนะคะงวดที่แล้วนะคะก็จะถูก97เอานะคะ9779เนาะเต็มๆนะคะแล้วก็งวดนี้ล่ะนะก็ตาม เนาะงวดนี้นะคะวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์จารย์ให้เลข10 14 15 16 91นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Star ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะมีการ ถ้าตกงานอยู่มีโอกาสของการได้งานหรือถ้าทำงานอยู่แล้วมีโอกาสของการทำเพิ่มโดยเฉพาะ อุปกรณ์หรืออะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะถ้าท่านยังโสดอยู่มีโอกาสของจับปลาสองมือหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นั่นเองนะคะเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเกิดขึ้นเป็นที่ยอมรับของสังคมได้ไหมได้เรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะประมาณนี้เสี่ยงโชคได้ไหมได้ค่ะนะคะแล้วก็ ในดวงของเป็นไพ่เกี่ยวกับตาช่างคุณเป็นคนที่เห็นตรงและเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆนะคะยืนอยู่บนความถูกต้องอำนาจอยู่ในมือของคุณนั่นเองเนาะต่อไปค่ะวันจันทร์เลข 20 22 24 26 แล้วก็ 29 นะคะได้ไพ่ของคำว่า Wheel of Fortune ส่งผลให้เจ้าชะตามีกงล้อมหาสมบัติมีเกณฑ์ของการเดินทางล้อหมุนจึงจะได้สตังค์นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เป็นเกณฑ์ของการมีโชคลาภโดดเด่นมากๆเลยมีโอกาสถ้าเกิดท่านจะซื้อบ้านซื้อช่องถือว่าโดดเด่นนะคะมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือซื้อรถได้ไหมได้เช่นเดียวกันแม้มีอุปสรรคเพียงเล็กน้อยก็ผ่านพ้นอุปสรรคได้ศัตรูทั้งหลายหมู่มารทั้งหลายก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้นะคะต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีๆ <laughs> นะคะ แล้วก็ นะประมาณนี้อาจารย์ขอเก็บไพ่ออราเคิลละกันเนาะเพราะว่ามันจะกินเวลาเยอะอ้าววันอังคารค่ะอาจารย์ให้เลข 30 36 38 90 93 นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Tower นะคะช่วงนี้คนวันอังคารต้องใจร่มๆนะเพราะว่ารู้สึกรอบที่แล้วก็ยังเป็น Tower อยู่ถ้าจำไม่ผิดหรือ Tower หรือ Hangman ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเนาะส่งผลให้เจ้าชะตามีปัญหาเรื่องของความทุกข์ที่อยู่ในใจอึดอัดใจทุกข์ใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะการคุยกันไม่รู้เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งบ้านแตกสลายขาดได้ไหมได้ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการถูกลิดรอนอำนาจได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนี้เนาะเรื่องของโชคลาภก็เล่นเผาๆอย่าเล่นเยอะนะคะนะประมาณนี้ต่อไปค่ะวันพุธ 40 44 49 80 แล้วก็ 89 นะคะ รอบนี้ได้ไพ่ของคำว่า The Emperor เนอะนะคะก็ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทรนงเกียรติศักดิ์ศรีนะคะเป็นคนใจร้อนฝุดๆนะคะแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยยอมคนด้วยเนาะว่างั้นเลยนะคะแล้วก็มีทรงอิทธิพลอำนาจได้ไหมได้นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครนะคะถ้ามักจะให้ใครทำแล้วจะต้องเข้าไปตรวจสอบประมาณนั้นเลยเนาะแต่ก็สู้ๆนะ <laughs> นะคะถามว่ามีโชคลาภไหมมีค่ะนะคะมีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนด้วยนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่โดดเด่นแต่สิ่งที่สำคัญคือต้อง เขาเรียกว่าต้องปล่อยวางมั่งให้คนอื่นทำมั่งทำคนเดียวตายค่ะนะต่อไปค่ะคนวันพฤหัสว่า50 52 53 58แล้วก็95ได้ไพ่ของคำว่า The Chariot นะคะเจ้าชะตาเป็นคนที่อึดชีวิตเกิดมาเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดนะคะทำเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดแต่ทำแล้วเหมือนคนแปะทองละพักทำอะไรผู้ใหญ่จะรักผู้ใหญ่จะเมตตาเกื้อกูลช่วยเหลือได้ไม่ได้นะคะในส่วนของความรู้สึกในเรื่องของความรักอาจจะ จุกจิกจุกจิกเกินไปอะค่ะอาจจะทำให้ผู้หญิงเบื่อลูกชายเบื่อได้ดังนั้นต้องเพลาๆนิดหนึ่งนะคะประมาณนั้นเลยเนาะเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นนะคะเล่นได้แน่นะคะคือวันศุกร์ค่ะ64 66 67 68แล้วก็69นะคะได้ไพ่ของคำว่าเดทส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนโดดเด่นนะคะ อ๋อเดี๋ยวขอโทษค่ะ <laughs> เพอเนาะ เพอชายอดอยู่นะคะ ไพ่เดทเขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะระวังเรื่องการสูญเสียของรักนะคะเรื่องของความไม่ได้ดังใจได้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของอำนาจบารมีได้ไหมได้นะคะการสูญเสียของรักการถูกลิดรอนอำนาจได้ไหมได้นะคะแต่ความร้ายความดีมีร้ายในความร้ายมีดีดังนั้นเรื่องของการสูญเสียจะนำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามามีโอกาสของการก้าวไปสู่ข้างหน้าอย่างรวดเร็วได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะก็หมั่นสร้างกุศลเยอะๆทำบุญเยอะๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับบุญทางด้านเกี่ยวกับ อุบัติเหตุนะคะเสียเลือดเสียเนื้อก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเลือดได้ไหมได้นะคะรวมไปจนถึงการทำบุญลงศพได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทำบุญเยอะๆจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะนะต่อไปวันเสาร์ค่ะ70 72 73 74แล้วก็78นะคะได้ไพ่ของคำว่า judgment ช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ต้องหมั่นสร้างกุศลให้มากขึ้นนะคะทำบุญให้มากขึ้นเนาะช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรเยอะนะคะเข้ามาก่อกวนเข้ามาบุกบั่นทำให้รู้สึกอึดอัดเหนื่อยหน่ายท้อใจได้ไหมได้แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านได้ไปได้สิ่งที่ดีๆขึ้นนะคะเรื่องของการงานช่วงนี้ก็รู้สึกมันจะไม่ค่อย work นักแต่ให้อดทนอึดอึดอึดอึบเข้าไว้นะคะเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็พอหมุนเวียนได้แต่ก็ยังไม่กระใสถึงขั้นที่เราโอเคนะคะเรื่องของความรักก็อาจจะต้องเป็นเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอะไรอะไรก็ไม่ดีดีอย่างเดียวคือสร้างกุศลค่ะเพราะว่า บุญกุศลกำลังจะผลักดันให้คุณเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนความเป็นอยู่เต็มที่ดีเกิดขึ้นได้เนาะนะคะโอเคหมดแล้วค่ะอ่ะเซฟไว้นะคะ ถึงไหม1 1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะน่าจะจบเนาะนะคะเพราะขอให้ทุกคนรวยๆกับทักษาพารวยค่ะไม่รวยไม่เรียกทักษาพารวยแน่นอนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วค่ะสำหรับทักษาพารวยเนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ ช่วงนี้98ยังทำงานอยู่ให้ระวังด้วยละกันเนาะระวังเรื่องอะไรระเบิดเช่นแก๊สระเบิดยังคงอยู่นะคะยังคงอยู่เนาะนะคะ รอให้ก้าวมันเดินเดินเดินถอยหลังก่อนละกันนะคะยังอีกหลายเดือนอยู่เนาะรอให้ก้าวมันถอยหลังก่อน ให้ก้าวมันเดินหน้าไปก่อนมันจะได้จบกันไปนะประมาณนี้ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็คงอาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็รวยรวยกันทุกคนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย